สุขสบายยามเช้ามื้อเลขออกครับพี่น้อง สุขๆมันๆเด้อร่ำรวยไปทุกคนเด้อมื้อนี้ ตามหาเลาะดงคือเก่าล่ะครับผม ไปลุ้นกันมื้อนี้สิมานบ่ ไปกันครับผม
เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอกกำลังงามๆ อันนี้เห็ดขี้แกบครับ สองดอกสามดอก เห็ดนางแหล่อีกแล้วครับพี่น้องเห็ดนางแหล่ โอ้ยเมื่อวานคือสิปอแต่ ถือฝนระบานเบิดแล้วโอ้ย เห็ดผึ้งซาดครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านดอกสวยๆ เห็ดผึ้งซาดครับผม
พ้อของดีแล้วครับพี่น้อง
ละโงกครับ ครับผม เก็บร่วมกันครับ เห็ดระโงกเห็ดระโงกโอ้ย ว่ามันเบิดชุดแล้วยังมีหลงเหลือให้เก็บอยู่ตัวนี้ หาดอก งามๆครับผม เห็ดผึ้งขมครับ กิ่งไม่ใช่ละ เก็บเห็ดนั่นแหละดอกงามๆพี่น้อง เมื่อวานยังตะปอตะแปรถือฝนมื้อนี้บานเบิดละ กำลังพอดีแกงเลยครับ กำลังงามเลยพี่น้อง กำลังตะเปาะตะแปะ ดีแกงเลยซ้ำนี่ ตะเปาะแตะแอะ แกงแซ่บ สอนเฮ็ดนั่นแหละเนาะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆตุปูติปิ เห็ดไข่ดอกงามๆครับพี่น้อง เห็ดไข่อีกแล้วครับ พอดี ตะเปาะตะแปะกำลังงามเลย ตะมูตะมีดีครับพี่น้องดอกงามเนาะ เห็ดนั่นแหละ อยู่ดอกเดียวก็เป็นเนาะ เห็ดผึ้งสาดครับพี่น้อง โอ้ย ย่างจนมาเหย่าจังพอเฮ็ดก็ได้ สามดอกงามๆครับ ยังพอมีหลงเหลือให้เก็บพี่น้อง โดดๆย่างจนมาเหย่าจังพอดอกนึง นี่ละโงกครับพี่น้องละโงกละโงก ดอกงามๆยังมีหลงเหลือให้เก็บอยู่ครับผม เห็ดถ่านใหญ่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ดอกไง เสียดาย บานเบิดละ ไง ก็ครับพี่น้อง เห็ดก็เห็ดก็ ดอกใหญ่แท้ละ พอดีเลย งามจนว่าเหย่า กว่าสิพอแต่ละดอกเฮ็ดละโงกก็ได้ เห็ดถ่านครับ ดอกงามๆเลย ละโงกขาว ดอกเดียวของมื้อนี้ ละโงกขาวอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องโอ้ย กว่าที่ได้แต่ละดอกโอ้ย แต่ละดอกกันดีก็บ่ได้นะพี่น้อง ละดอกก็ยังใกล้ก็บ่ได้อยู่ดอกเนาะ ละโงกอีกสองดอกครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง กะ ได้แกงหนึ่งหน่อยเอาเจาะอยู่หรอกครับผม ส่วนมากกะ เห็ดนั่นแหละเห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดทานนะครับผม เห็ดซัมมะปีหมานๆคือเก่าครับผม
ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่ได้แกงน้อยๆอ้อเจาะอยู่ดอกนี่เห็ดนั่นแหละกำลังงามครับหมานคือเก่าล่ะครับผม